สวัสดีตอนเช้าๆของบ้านสวนรักเลยค่ะ วันนี้เราจะพามารดน้ำต้นไม้ตอนเช้ากันนะคะ น้ำซาวข้าวใช้แล้วอย่าทิ้งนะคะ เอ่อเอามารดน้ำต้นไม้เป็นวิตามินให้ต้นไม้เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้นะคะ ให้ต้นไม้งาม สำหรับบ้านช่องบ้านสวนรักเลยก็ไม่ได้ใช้ สารเคมีนะคะ จะใช้แค่ผงชูรสกับ เป็นพวกเครื่องดื่มชูกำลัง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็มีวิตามินจากเปลือกไข่ แล้วก็ปุ๋ยคอกมูลวัวค่ะ แล้วก็ใบก้ามปูที่หมักเองนะคะ ก็เพราะว่าเมื่อก่อนซื้อดินแล้วก็ใช้ปริมาณ เอ่อเยอะใช้ลงทุนเยอะนะคะ อันนี้ก็คือแบบว่าใช้ดินบ้านใช้แกลบแล้วก็ เอ่อเป็นใบก้ามปูที่หมักเองเนาะตามที่ลงคลิปไปใครอยากสนใจก็ดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ เพราะว่าใบก้ามปูหรือว่าใบชำชาเนี่ย ใบจามต้นจามจุรีอะค่ะ พอจะหาได้จากท้องถิ่นนะคะ ใบพวกใบมะขามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้ก็หน้าแล้งแล้วนะคะ มันหาได้จากในท้องถิ่นเราเนาะเราก็ ไป หาเก็บ นะคะ อย่างต้นนี้ค่ะ ก็อย่างต้นเศรษฐีวิลสันน่ะ ก็แทงใบแล้วนะคะ หลังจากที่เอ่อเอาไปปลูกไว้หน้าบ้านเรา เขาไม่แทงใบนะคะ เขาเกิดโรครากพวกเดินไม่ดีค่ะ อาจจะเป็นที่ดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างพวกพญาจงอางอะค่ะ เอามาเพาะก็รอบนี้ก็ใช้ดินดีแล้วก็วิธีการเพาะในอบในแก้วนะคะ มันก็แตก ค่ะ คือขายไปล็อตหนึ่งแล้วค่ะ ห้าต้น อันนี้อีกล็อตหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เราดินดีอะไรก็งามนะคะ เนี่ยค่ะ เราแบ่งต้นไม้ไว้นะคะ ดินดีอะไรก็งามนะคะ เราก็แบ่งต้นไม้ไว้ ก็ต้นไม้ก็สวยงามค่ะ ขึ้นสวยงาม หลังจากที่เปลี่ยนสูตรดินใหม่มาใช้สูตรใหม่นะคะ ก็สวยดีค่ะ ต้นไม้ อย่างที่ หนอนกินเขาก็ขึ้นใบใหม่นะคะ กำลังกำลังจะออกใบนะคะ ทากอะค่ะ หอยทากกิน ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ หลังจากที่ไม่แทงใบหอยทากกินยอดเข้าไปนะคะ เขาก็แทงแล้วค่ะ เอามาบำรุงเอานะคะ บางอย่าง อะไรที่ชอบไอ้ทากเขาชอบกินเราก็เอาไว้สูงๆหน่อย ค่ะ วันนี้บ้านสวนรักเลยก็ขอจบคลิปเพียงสั้นๆ เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมคลิป ของบ้านสวนรักเลย ในวันนี้นะคะ ช่วยกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องบ้านสวนรักเลยของเราด้วยนะคะ เพื่อ เป็นกำลังใจให้ บ้านสวนรักเลยค่ะในการทำคลิปขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ